สูงสุด เหรียญละ 1,000 บาทกันเลยทีเดียว ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ซื้อและขายเหรียญกระสาบ หายาก สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและ จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ FC ฮะเดี๋ยวคลิปนี้ป.ปลาจะ มา ประกาศรับซื้อนะประกาศรับซื้อ เหรียญหนึ่งสตางค์รูทองแดงพูดกันง่ายๆเลยนะฮะ ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวคลิปนี้ป.ปลาจะมาประกาศรับซื้อเกี่ยวกับเหรียญหนึ่งสตางค์รูเนื้อทองแดงสมัยรัชกาลที่ 6 ครับ FC ฮะ เดี๋ยวก่อนเข้ารายการป.ปลาฝากสักนิดหนึ่งนะฮะ ก่อนเข้ารายการดูเหรียญสตางค์รูเหรียญละ 1,000 บาทกันเลยทีเดียวสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งาน นะ FC ฮะก็เดี๋ยวคลิปนี้ ป.ปลาจะมาพูดถึงแล้วก็ประกาศรับซื้อเกี่ยวกับเหรียญหนึ่งสตางค์รูเนื้อทองแดงสมัยรัชกาลที่ 6 ครับ FC ฮะก่อนเข้าดูเหรียญละ 1,000 บาทป.ปลาฝากสักนิดหนึ่งเพื่อไม่พลาด การติดตามรับชม คลิปวิดีโอ ครั้งต่อไปป.ปลาฝาก กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ FC ฮะเพื่อไม่พลาดนะฮะเพราะว่า ไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปวิดีโอที่ป.ปลาจะเผยแพร่คลิปอื่นๆต่อไปนะโอเคเนาะฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะฮะ ครับ FC ฮะก็ต้องบอกก่อนเลยว่า1สตางค์รู เนื้อทองแดงที่ป.ปลาจะประกาศรับซื้อเป็นเหรียญ1สตางค์รูทองแดงสมัยรัชกาลที่6นะฮะ ที่จริงแล้ว FC ที่วางอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญ1สตางค์รูเนื้อทองแดงสมัยรัชกาลที่6นะฮะไม่ว่าจะเป็นรศ130นะฮะแล้วก็มาปีพศ2456 2457แล้วก็ปีพศ2458ไล่ลงมาเรื่อยๆ FC ฮะนะหลายปีพศที่ป.ปลาเชื่อว่าหลายคนหลายท่านนั้นมีเก็บสะสมไว้ที่บ้านนะฮะ มีเก็บสะสมไว้ที่บ้าน แต่ป.ปลาก็เชื่อว่าเหรียญที่หลายคนหลายท่านเก็บไว้เนี่ยสะสมไว้เนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นปีพศ ที่ป.ปลาจะมาประกาศรับซื้อ ในราคาที่สูงถึงเหรียญละ 1,000 บาทนะฮะ ครับ FC ฮะก็เหรียญ1สตางค์รูเนื้อทองแดงสมัยรัชกาลที่6นะฮะ ที่ต้องบอกก่อนเลยว่าปีที่หายากที่สุด FC ดูไว้นะฮะ นะปีที่หายากที่สุดใครที่มีฮะ ไม่ผ่านการใช้งานป.ปารับซื้อเหรียญละ 1,000 บาทกันเลยทีเดียว สำหรับเหรียญ1สตางค์รูเนื้อทองแดงปีพ.ศ. 2464 ครับ FC ลองสังเกตดูนะดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยสำหรับนักสะสมท่านใดที่เก็บ สะสมเหรียญ1สตางค์รูเนื้อทองแดงนะฮะเก็บไว้ที่บ้านเยอะๆลองไปสังเกตดูพลิกดูด้านหลังสักนิดหนึ่งนะฮะ นะว่าเหรียญ1สตางค์รูเนื้อทองแดงของท่านเนี่ยมีปีพ.ศ. 2464 หรือเปล่านะฮะต้องบอกกันเลยว่าถ้าไม่ผ่านการใช้งานป.ปาให้ราคาสูงถึงเหรียญละ 1,000 บาทนะฮะถ้าผ่านการใช้งานแล้วก็ตามสภาพเลยนะฮะ ผ่านการใช้งานก็มีหลายสภาพเนาะ ผ่านการใช้งานเกรด C ก็อาจจะเหรียญละ200ถ้าเกรดดีขึ้นมาก็อาจจะ300ถ้าสวยๆหน่อยก็อาจจะ400สำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานแต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งาน ป.ปาให้เหรียญละ 1,000 บาทกันเลยทีเดียวสำหรับเหรียญ1สตางค์รูเนื้อทองแดงสมัยรัชกาลที่6ปีพ.ศ. 2464 ต้องบอกก่อนเลยว่าปีนี้เป็นปีที่หายากที่สุดนะฮะ ถึงแม้ว่ายอดจำนวนการผลิตใน FC ก็ถือว่าไม่น้อยนะฮะน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก3ล้านเหรียญเพราะป.ปาไม่มั่นใจว่าข้อมูลจำนวนการผลิตเนี่ย พลาดหรือเปล่านะฮะ ก็ต้องบอกว่าหายากถึงหายากมากๆเลยหายากที่สุดของเหรียญ1สตางค์รูเนื้อทองแดงสมัยรัชกาลที่6กันเลยทีเดียวโอเคเนาะ สำหรับใครที่มีก็ FC หากต้องการแบ่งขาย นะฮะสามารถติดต่อมาที่ FC เพิ่ม ID Line นะฮะ 0927928232 เพิ่ม ID Line แล้ว FC ถ่ายรูปเหรียญของท่านทางด้านหน้าและด้านหลังให้ชัดเจนแล้วส่งมาที่ ID Line เพื่อให้ แอดมินช่องของป.ปานั้นเขาประเมินราคาให้นะฮะ ถ้าหาก เป็น1สตางค์รูทองแดงปีพ.ศ. 2414 แอดมินเขาจะประเมินราคาตามสภาพย้ำนะถ้าไม่ผ่านการใช้งานป.ปาให้เหรียญละ 1,000 บาทแต่ถ้าผ่านการใช้งานแล้วแน่นอน FC ฮะ ราคาขึ้นอยู่กับสภาพผิวของเหรียญ ใครส่งก่อนได้ขายก่อนนะฮะนะป.ปาตามหาอยู่สำหรับเหรียญ1สตางค์รูทองแดงปีพ.ศ. 2464 คำเตือน ช่องนี้ ซื้อจริงจ่ายจริง สวัสดีครับ